ผมก็ขี้สงสารซะเลยทีประเด็นน่ะมาจากไหนครับเนี่ยโทษที
มาจากน้องกดครับโอ้แต่งาน
อ๋อไปเอาอะไรมา
เอาข้าวมาลงเนี่ยลงสีอยู่ตรงนี้ครับ
มันติดเวลาพี่ชาย ติดเวลาตั้งแต่บ่าย 3:30ถึง 5:30ผมขอดูใบขับขี่พี่หน่อยโทษที
ช่วยกันหน่อยนะพี่นะ พอดี
ไม่เคยมา ใช่ไหม ปกติวิ่งเที่ยวหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่ เขาให้เป็นเที่ยวเท่าไหร่
เรื่อง500
เที่ยว500ทำไมให้น้อยจังเลย
แล้วมันใกล้ไงใกล้เอา
อ๋อ แล้ววันหนึ่งได้กี่เที่ยวอ่ะ
วิ่งเดียวได้มาวิ่ง
เพิ่งได้เที่ยวแรก ตายแล้วทีนี้โดนใบสั่งไปก็หมดเลย ที่มันติดเวลาเนี่ย คือมันเป็นพื้นที่ชุมชนโรงเรียนเยอะ คนเยอะรถเยอะเนาะ
แล้วเส้นไหนที่เขาว่าไปเลี่ยงเมือง
มันมีเส้นเลี่ยงมันมีทางเลี่ยงพี่ มันจะมีสะพานใหม่ นั่นแหละเขาสร้างสะพานใหม่เพื่อใช้เป็นทางเลี่ยงพี่
เลยมาแล้ว
มันจะออกไปทางนู้นออกไปตรงที่โรงสีที่พี่จะไปนั่นแหละออกสามแยกอีกสามโผล่อีกสามแยกนึงแล้วก็ไปโรงสีที่พี่จะไปกันนั่นแหละ นั่นแหละคน บางถ้าคนไม่เคยมาเขาก็จะตาม GPS มาแล้วมันจะเข้ามาในนี้ ซึ่งป้ายอ่ะมันมีบอกตลอดทั้งสี่ด้านเลยป้ายติดเวลานะว่าห้ามวิ่งเวลาเท่าไหร่ ผมก็ขี้สงสารซะเลยทีประเด็นน่ะ
ผมมาแต่รอบหน้าได้มาผม ออกไป
มันมีกี่คันในบริษัทอ่ะ
มี20 คัน
นั่นแหละเอางี้ถ้างั้นกลับไปบอกเลย20คันนะว่า เวลาบ่าย 3:30ถึง 5:30เนี่ยติดเวลาเช้าก็ติดด้วยนะพี่เช้า 6:30ถึง 8:30ติดเวลา2เวลา ถ้าผมเห็นรถบริษัทพี่มาอีก ผมขออนุญาตเขียนใบสั่งแล้วนะอันเนี้ย วันนี้ผมก็ เห็นใจแหละได้เพิ่งได้ค่าเที่ยววันเที่ยวแรกอะ
ไม่ได้ไกลมันก็ไม่ได้ไกล
ใช่ไหม 500เอง นั่นแหละก็เห็นอกเห็นใจกันนะวันนี้ก็ตักเตือนกันไป ส่วนวันหลังไม่มีแล้วนะไม่เอาแล้วนะบอกกลับพี่กลับไปบอกด้วยนะ20คันอะที่เหลือบอกเถ้าแก่ด้วย เนาะว่าเขาเข้มงวดเรื่องเวลาเส้นเนี้ย ถ้าเห็นรถบริษัทพี่อีกก็คนอื่นก็รับชะตากรรมนะถ้าผมเห็นพี่อีกผมปรับพี่2เท่าเลยนะ โอเคไปพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
อันนี้